สวัสดีครับ เจอกันคือเก่าครับบริษัทประเสริฐผลสกลนครครับแอดมินท็อปรีวิวนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะฮะที่อยากได้รถคอกนะครับนำไปอ่าเรียกว่าไปขายของนะฮะหรือว่าไปบรรทุกพวกสินค้าแช่แข็งนะฮะมื้อนี้ขอแนะนำรถคอกคันนี้เลยนะฮะเรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษออกรถง่ายๆได้ครับเด้อเมนมาที่ด้านล่างได้เลยนะฮะตัวนี้เป็นรถคอกโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะฮะเป็นโตหน้าใหม่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าสวยขนาดใดนะฮะ ตอนนี้ย้ายมาเบิ่งที่ด้านหน้านะฮะตรงนี้เป็นโต๊ะหน้าใหม่เลยเด้อนะฮะเป็นโต๊ะหน้าใหม่เลยนะฮะเป็นกระจังหน้าใหม่ๆนะฮะแบบใหม่ลงโตพวกฝากระโปรงนี่ปิดสนิททุกอย่างครับบ่มีส่วนนักแน่นอนนะฮะแล้วก็อ่าล้อที่ให้มาเป็นยางบรรทุกนะครับผมเป็นยางบรรทุกให้เลยนะฮะเครื่องยนต์ สองจุดแปด แฮงแน่นอนฮะคันนี้เรียกว่าโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนำไปซื้อของนำไปอ่าคนพวกอย่างต่างๆ แล้วแต่อาชีพของแต่ละคนนะครับอย่าดูภายในนะฮะภายในคันนี้มาแบบหน้าจอมันให้มาเลยนะฮะภายว่ารถคอกแบบบหรูต้องคิดใหม่ครับรถคอกตัวนี้หรูอหลีนะฮะ <laughs> มีหน้าจอมาให้นะฮะพวงมาลัยอย่างต่างๆครับ สวยงามภายในสะอาดเอี่ยมหมดเลยนะฮะสะอาดแล้วก็สีเห็ดอ่าอันนี้นำเด้อครับเด้อเบาะเป็นเบาะหนังครับผมเบาะเป็นเบาะหนังอ่ะสำหรับผู้ใดที่อยากได้ก็เม้นด้านล่างเด้อแอดมินท็อปรอตอบทุกท่านทุกคนอยู่นะฮะไปเตรียมให้รถคอกเอามาเบิ่งตู้จังหน่อยก่อนเป็นอะไรฮะตู้ด้านหลังครับผม
King of the road.
โอ้โหบ่ธรรมดาจริงๆนะฮะสูงสูงประมาณสองเมตรกว่านะฮะตู้เป็นรถแช่แข็งนะครับเด้อขนพวก <laughs> รถแช่แข็งเพราะเป็นรถไปแช่แข็งแล้วนะฮะคือคล้ายๆว่าแบบไปขนพวกปลาหมึกเออปลาหมึกห้องเย็นไงครับว่าห้องเย็นนะฮะอันนี้เอ้าไปที่อยากได้กับเมนมาที่ด้านล่างนะครับเด้อวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ